BABYDOGE นะครับ มีการเลื่อนออกจากกระดานเทรดไปนะครับ นั่นก็คือ KuCoin อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
Moon Academy Academy.
ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ BABYDOGE ด้วยกัน เนื่องจาก BABYDOGE นะครับ มีการย้ายเวลานะครับในการเข้าเพื่อจะทำการเทรดนะครับบนกระดานของ KuCoin นะครับ ซึ่ง KuCoin จริงๆ คือต้องเข้าวันที่ สิบแปด คือวันนี้ของบ้านเราคือวันที่ สิบเก้า นะครับ เขาเลื่อนไปวันที่ สิบเก้า ประมาณ สิบ โมงของบ้านเขา ซึ่งจะเป็นวันที่ ยี่สิบ ของบ้านเรานะครับ ฉะนั้นเวลาเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า KuCoin จะมีการเลื่อน หนึ่งในสาเหตุที่ผมคิดว่า KuCoin เขาต้องเลื่อนนะครับ เพราะว่าตลาดตอนนี้คริปโตโดนเทหนักนะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาวันพรุ่งนี้นะครับ ที่พอที่จะให้ BABYDOGE พอที่จะทำให้ราคาฟื้นกลับขึ้นมาได้ ฉะนั้น BABYDOGE นะครับก็เลยมีการจัดอีเวนต์กับ KuCoin นะครับ นั่นก็คือจัดงานที่ชื่อว่า Landing Party มูลค่าประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ก็เข้าไปร่วมทำกิจกรรมของเขาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ BABYDOGE เข้าไปอยู่ในกระดาน หนึ่ง ใน ห้า นะครับ อันดับแรกนะครับ เป็นของ tier หนึ่งเลยนะครับ ของ Coin Market Cap ฉะนั้น BABYDOGE ไปต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ฉะนั้น BABYDOGE นะครับ ผมถือว่าในช่วงนี้ ถ้าบวกเรื่องของการเผานะครับ ประมาณหลักของมันน่าจะเหลือประมาณแสนล้านล้านนะครับ น่าจะทำให้ลดลงประมาณนี้ มี Burn Portal ตอนนี้ยังอยู่ที่ สองแสนล้านล้านต้นๆนะครับ หักอีกนิดหน่อยน่าจะเหลือแสนล้านล้าน ราคาก็น่าจะไปได้สวยขึ้นนะครับ ซึ่งถ้ารอบนี้ BABYDOGE มีการปั่นไปจริงๆ ก็น่าจะทะลุ all time high ที่ หกพัน กว่าๆเนาะที่ ศูนย์จุดแปด ตัวเงินสกุลดอลลาร์ อยากรู้เงินไทยคูณ สามสิบสอง เข้าไปนะครับ ผมเชื่อว่าราคาไปต่อได้นะ อาจจะ all time high เลยก็ได้นะครับ เล่นรอบสั้นๆนะ เพราะอุปทานมันยังเยอะอยู่นะครับ ดังนั้นราคาคงไปได้ดีที่สุดคือศูนย์หายหนึ่งตัวนี่แหละนะครับ คงไม่ได้ไปไกลกว่านี้ เพราะว่าอุปทานเยอะมากนะครับ ก็มีข้อมูลอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มนะครับ เรามีกลุ่ม BABYDOGE ด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า BABYDOGE จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ พี ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง spot ทั้ง future นะครับ volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ